J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปในการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งค่ะ ซึ่งในการเรียนออนไลน์ครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับกิจกรรมของเราก็คือ กิจกรรมเสริมทักษะในหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้องไปเตรียมแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ แล้วเปิดหนังสือบทเรียนให้ตรงกับเรื่องที่เรียนนะคะ ไปเตรียมตัวกันเลยค่ะ มาพบกับข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนจะต้องใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าแผนภูมิแท่งคืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้สักครู่นะคะ แผนภูมิแท่งอาจจะเป็นข้อมูลของสิ่งเดียวกัน และมีลักษณะเหมือนกันตั้งแต่สองชุดขึ้นไปนะคะ เราอาจจะแสดงการเปรียบเทียบโดยการเขียนแผนภูมิแท่งเพื่อให้ง่ายต่อการอ่านข้อมูลนะคะ และก็แสดงข้อมูลหลายชุดไว้ในแผนภูมิเดียวกันนะคะ โดยใช้เส้นในแนวตั้งและเส้นในแนวนอนร่วมกันค่ะ ซึ่งแผนภูมิแท่งแบบนี้เรียกว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั่นเอง เมื่อนักเรียนรู้จักแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบพอคร่าวๆ หรือว่าคุณครูอาจจะทบทวนให้สักนิดสักหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็มาพบกับคำถามในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ซึ่งข้อที่หนึ่ง แผนภูมิแท่งนี้นะคะ เกี่ยวกับเนื้อที่ป่าไม้ของประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ภาคด้วยกัน จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งแผนภูมิแท่งนี้จะเปรียบเทียบระหว่าง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แผนภูมิแท่งที่ระบายสีเข้มจะเป็น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แผนภูมิแท่งที่ระบายสีอ่อนจะเป็น พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสังเกตลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ภาคใดมีเนื้อที่ป่าไม้มากที่สุดนะคะ นักเรียนก็ต้องไปดูแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบว่าในภาคอะไรที่มีจำนวนป่าไม้หรือเนื้อที่ป่าไม้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งจากการสังเกตเราก็ได้สังเกตว่ามีภาคหนึ่งจำนวนหนึ่งนะคะ ที่มีเนื้อที่เยอะที่สุด นั่นก็คือภาค ภาคเหนือนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อที่ป่าไม้มากที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือภาคเหนือ ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อที่เท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนนำจำนวนมาบวกกันค่ะ และต่อมาในข้อที่สองบอกว่า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ภาคใดมีเนื้อที่ป่าไม้น้อยที่สุด ถ้าเราสังเกตจากแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ เราก็จะมองเห็นได้เลยว่าภาคตะวันออกนั่นเองนะคะ ที่มีเนื้อที่ป่าไม้น้อยที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ ภาคตะวันออกนั่นเองข้อที่สาม ภาคใดมีเนื้อที่ป่าไม้ลดลงมากที่สุด เอ๊ะ ข้อนี้คิดยังไงนะ เราไปดูเลย ซึ่งก็จะเป็นภาคเหนือนั่นเองค่ะ ทำไมถึงเป็นภาคเหนือนะเหรอคะ เพราะว่าเรานำจำนวนของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกๆภาคนะคะ จะต้องนำมาลบกัน เพื่อให้เห็นผลต่างว่าภาคใดมีเนื้อที่ป่าไม้ลดลงมากที่สุดนั่นเอง และผลลัพธ์ก็เลยไปอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ภาคเหนือ มีเนื้อที่ป่าไม้ลดลงมากที่สุดนั่นเองข้อที่สี่ ภาคใดมีเนื้อที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นมากที่สุดนะคะ นักเรียนก็ต้องไปดูแผนภูมิจำนวนที่เพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งแต่ละปีนะคะจะเพิ่มขึ้นแตกต่างกันอยู่แล้ว ในที่นี้จะเป็นภาคตะวันออกที่เพิ่มขึ้นเยอะที่สุดนะคะ หรือว่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือภาคตะวันออกมาถึงข้อที่ห้ากันแล้วนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เนื้อที่ป่าไม้ภาคใต้ลดลงกี่ไร่ นักเรียนก็ต้องไปดูแผนภูมิของภาคใต้นะคะ เปรียบเทียบกันและมีวิธีคิดดังนี้ค่ะ จากพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของภาคใต้มีจำนวน สิบเอ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสามพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก ไร่ ลบด้วยปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นคือ สิบเอ็ดล้าน แปดพันแปดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสาม ไร่ เมื่อนำจำนวนลบกันผลต่างที่ได้ก็คือ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสาม ไร่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบเนื้อที่ป่าไม้ภาคใต้ลดลงเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสาม ไร่นั่นเอง ข้อที่หก พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เนื้อที่ป่าไม้ของภาคใต้น้อยกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือกี่ไร่ นักเรียนก็ต้องไปดูภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนำมาลบกัน ก็จะได้ผลต่างตามวิธีคิดดังนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้เนื้อที่ สิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ภาคใต้จะได้เนื้อที่ป่าไม้เป็น สิบเอ็ดล้านแปดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสาม ไร่ เมื่อนำมาลบกันก็จะเหลือเป็นผลต่างเท่ากับ สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ไร่นั่นเอง เป็นไงบ้างคะนักเรียน คิดทันกันไหมเอ่ย เรามาถึงข้อที่เจ็ดกันแล้วนะคะ ข้อที่เจ็ดบอกว่า ถ้าคาดว่าในพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนื้อที่ป่าไม้ของไทยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพราะเหตุใด คำถามนี้นักเรียนจะต้องใช้การวิเคราะห์จากแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ว่าแต่ละภาคมีเนื้อที่ลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรในแต่ละปี ซึ่งคำตอบของคุณครูนะคะ อาจจะบอกว่าลดลง เพราะว่าเนื้อที่ของป่าไม้ของภาคต่างๆ มีเนื้อที่ลดลงมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นคำตอบของคุณครูที่คุณครูวิเคราะห์เองนะคะ นักเรียนลองวิเคราะห์แบบอื่นบ้างนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งแบบฝึกหัดหรือ หนึ่งกิจกรรมท้าทายของเรา ซึ่งกิจกรรมท้าทายของเรากิจกรรมแรก ก็เป็นเกี่ยวกับแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ ซึ่งเราก็สามารถสรุปได้ว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ จะเป็นข้อมูลของสิ่งเดียวกัน และมีลักษณะเหมือนกันตั้งแต่สองชุดขึ้นไป และเราก็แสดงโดยการใช้แผนภูมิแท่งเพื่อเปรียบเทียบข้อมูลนั่นเองค่ะ การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ เป็นการเขียนแสดงข้อมูลสิ่งเดียวกันเหมือนกันนะคะ และก็มีลักษณะเหมือนกันแต่ต้องตั้งแต่สองชุดขึ้นไปค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะนักเรียน เราก็ทบทวนกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ และเมื่อชั่วโมงที่แล้ว นักเรียนก็อาจจะได้เรียนและทำแบบฝึกหัดไปบ้างแล้วนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบข้อมูลสามชุดล่ะคะ เราจะต้องทำยังไงบ้าง เรามีคำตอบค่ะนักเรียน ทำตามนี้เลยค่ะ อาจจะคล้ายๆแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบสองข้อมูลขึ้นไป เราก็นำมาเพิ่มเป็นสามข้อมูล และทำการระบายสีให้แตกต่างจากสองข้อมูลเดิมนะคะ ดังตัวอย่างในข้างต้นก็จะเป็นเนื้อที่ป่าไม้ บางภาคของไทยเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จะมีสีของแผนภูมิแท่งแตกต่างกันตามลักษณะดังนี้ค่ะ ถ้านักเรียนเจอข้อมูลที่เป็นสามประเภทแบบนี้ นักเรียนก็สามารถไปเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบสามข้อมูลได้แล้วนะคะ ต่อให้มีสี่ข้อมูล ห้าข้อมูล นักเรียนก็นำมาเขียนลักษณะเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สอง กิจกรรมท้าทายที่สองก็เช่นเดิม เป็นการใช้ข้อมูลจากกราฟเส้นที่กำหนดแล้วก็ตอบคำถาม อ่ะ อันนี้นักเรียนก็คล่องมาแล้วใช่ไหมคะ และก็ได้การทบทวนมาจากชั่วโมงที่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ง่ายเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฟาร์มแห่งนี้มีจระเข้จำนวนกี่ตัว เอ๊ะ คุณครูลืมถามว่ากราฟเส้นนี้นะคะ มีชื่อกราฟว่าอะไร แน่ นักเรียนเจอแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือจำนวนจระเข้ของฟาร์มแห่งหนึ่ง ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นความต่อเนื่องไหมคะว่าจำนวนฟาร์มจระเข้แห่งนี้มีจำนวนเป็นไงบ้างเอ่ยต่อเนื่อง เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ในจำนวนพันตัวนักเรียนอาจจะเห็นเลข สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ซึ่งเขาแสดงเป็นพันตัว เพราะฉะนั้นจำนวน สิบพัน ก็คือ หนึ่งหมื่น ยี่สิบพัน ก็คือ สองหมื่น สามสิบพัน ก็คือ สามหมื่น และ สี่สิบพัน ก็คือ สี่หมื่น นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ฟาร์มจระเข้ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน เป็นจำนวนเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สิบห้าพัน ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฟาร์มจระเข้แห่งนี้มีจระเข้จำนวนกี่ตัว สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักเรียนก็ต้องไปดูแผนภูมิ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือกราฟเส้นที่เป็นจุดอยู่ที่ ยี่สิบพัน ตัว ซึ่งเท่ากับ เท่ากับกี่ตัวเอ่ย สองหมื่น ตัวนั่นเอง ข้อสามนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ฟาร์มจระเข้แห่งนี้มีจระเข้จำนวนกี่ตัว นักเรียนก็ต้องไปดู พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีจระเข้อยู่ตรงจุดที่ สามสิบพัน ตัว สามสิบพัน ตัวก็เท่ากับ สามหมื่น ตัว ทำทันไหมคะนักเรียน ต่อไปข้อที่สี่ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ฟาร์มจระเข้แห่งนี้มีจระเข้เพิ่มขึ้นร้อยละเท่าใด ร้อยละเท่าใด นะ อ่ะ วิธีคิดนะคะก็จะเป็น เนื่องจากว่าแต่ละปีเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตัวนะคะ ส่วนด้วยจำนวนที่เพิ่ม ห้าพัน คูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะแต่ละปีมันเท่ากัน ห้าพัน ตัว เพราะฉะนั้นคำตอบก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ และเราก็มาถึงข้อสุดท้ายของกิจกรรมเสริมทักษะในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ และหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยกันแล้วนะคะ ในข้อที่ห้า ถ้านักเรียนดูแผนภูมินะคะว่าจำนวนจระเข้ในอนาคตนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติจำนวนจระเข้ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะมีจระเข้ประมาณกี่ตัว นักเรียนก็ต้องไปดูกราฟเส้นแต่ละปีว่าเนื่องจากแต่ละปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตัวอยู่แล้วเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะต้องเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นห้าพัน ตัวนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรมท้าทายของนักเรียนแล้วนะคะ คุณครูก็ให้จะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมท้าทายของนักเรียนในหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า และ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมท้าทายที่นักเรียนจะต้องท้าทายตัวเองด้วยว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยอย่างไรนะคะ ลองทำดูนะคะกิจกรรมนี้คุณครูจะไม่มีเฉลยให้นักเรียนดู นักเรียนจะต้องทำเองนะ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกิจกรรมท้าทาย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจทำให้ดีนะคะ และก็หมดเวลาลงอีกแล้วเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็คงต้องจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ